หมวยอายุได้ 22 ปี เธอได้แต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้น อายุรุ่นเดียวกับพ่อของหมวยเลย ที่หมวยแต่งงานกับชายแก่ก็เพราะว่า พ่อกับแม่ของเธอขอร้อง พ่อกับแม่ติดหนี้สินเยอะ แต่พ่อเฮียสมเกียรติที่เป็นเพื่อนกับพ่อนั้น รับปากบอกว่า จะช่วยเหลือใช้หนี้สินให้ แต่ต้องมีข้อแม้ ว่าต้องยกลูกสาวให้กับท่าน ท่านก็เลยตกลง หมวยแรกๆก็ไม่เต็มใจหรอก เพราะเธอกลัวขี้ปากชาวบ้าน จะติขินนินทา ว่าเธอแต่งงานกับคนแก่ก็เพื่อเงิน แต่เมื่อมาคิดดูอีกทีว่า ถ้าเธอไม่ยอมตกลงแต่งงาน กับเฮียสมเกียรติ ดูท่าหนี้สินของพ่อแม่ของเธอ คงจะไม่มีวันหมดหรอก เธอนอนคิดอยู่ตั้งหลายวัน กว่าจะตัดสินใจได้ที่ตกลงแต่งงานกับเขา เขาเสนอให้หมวยหมดทุกอย่าง บ้านก็จะปลูกให้พ่อกับแม่ รถยนต์ก็จะซื้อให้พ่อ ส่วนตัวหมวยนั้นอยากได้อะไร เขาก็จะให้หมด ขออย่างเดียว แต่งงานกับเขาเท่านั้น หมวยคิดในใจว่า ถ้าหมวยหาทั้งปีทั้งชาติ ก็คงไม่ได้หรอก อีกอย่าง หมวยก็สงสารพ่อกับแม่ ท่านมีลูกสาวอยู่คนเดียว ถ้าไม่ช่วยท่านแล้ว ก็ไม่รู้ว่า ใครจะช่วยท่าน หมวยตกลงแต่งงานกับเฮียสมเกียรติ พ่อกับแม่ดีใจมาก วันนั้นงานจัดขึ้นอย่างอลังการ เฮียสมเกียรติ เป็นคนมีเงิน เขาเชิญแขกเหรื่อมางานมากมาย การจัดงานแต่งงาน เขาไม่ให้หมวยเสียแม้แต่บาทเดียว ค่าสินสอดทองมั่น พ่อกับแม่ก็ได้เยอะทีเดียวแหละ ส่วนเพชรพลอย ชุดเจ้าสาว เขาเตรียมให้หมดทุกอย่าง หมวยมีหน้ามีตา ก็เพราะเขา หลังจากงานแต่งงานเสร็จสิ้นไป แขกเหรื่อก็กลับบ้าน หมวยก็บอกพ่อกับแม่ว่า ไม่ได้กลับไปบ้านอยู่กับพ่อแม่แล้วนะ แต่มีเวลาว่าง ก็จะกลับไปดูแลท่านอยู่ พ่อกับแม่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อยู่ทำหน้าที่ ดูแลเฮียสมเกียรติเธอ หมวยก็คิดดีใจอยู่เหมือนกัน พ่อกับแม่ หมดหนี้หมดสินแล้ว ยังมีบ้านหลังใหญ่อยู่ มีรถขับ มีเงินใช้ ถึงคนอื่นจะว่า หมวยแต่งงานเพราะเงิน ก็ช่างเขาเถอะ แล้วแต่คนอื่นจะคิด ขอให้ครอบครัวเราสบายก็พอแล้ว พ่อกับแม่ดีใจมาก ที่หมวยยอมแต่งงานกับเฮียสมเกียรติ พ่อแม่คิดว่า หมวยจะไม่ยอมซะแล้ว เกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งนาน กว่าหมวยจะตัดสินใจ ขึ้นส่งตัวเข้าหอ หมวยอยู่กับเฮียสมเกียรติสองคน หมวยเองก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกลัว ใจสั่นๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่า เฮียสมเกียรตินั้น เขาเคยผ่านผู้หญิงมาเยอะ แต่หมวยสิ ไม่เคยผ่านมือชายใดมาเลย คืนแรกก็ต้องตื่นเต้นเป็นพิเศษ หมวยกำลังจะไปอาบน้ำ เฮียสมเกียรติก็เลยเรียก หมวย มานี่หน่อยสิ มีอะไรเหรอคะเฮีย มานี่ก่อน หมวยเดินไปหาเฮียสมเกียรติ มีอะไรเหรอคะ ฉันมีของจะให้หมวยแน่ อะไรเหรอคะเฮีย เฮียล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของเฮีย แล้วก็หยิบกล่องกล่องหนึ่งออกมา ยื่นให้กับหมวย นี่ ฉันมีของพิเศษจะมอบให้เธอ หมวยทำหน้าสงสัย อะไรเหรอคะเฮีย เปิดดูสิ จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไร หมวยหยิบกล่องกล่องนั้นมา แล้วเธอก็ค่อยๆเปิด แกะออกมาก็เห็นเป็นกล่องสีแดงๆอยู่ข้างในอีก เหมือนกับกล่องเครื่องประดับยังไงอย่างนั้น หมวยนึกในใจ แกะต่อไปสิหมวย จากนั้นหมวยก็แกะต่อ พอเปิดออกเท่านั้น หมวยก็ยิ้มออกมาเลยทีเดียว ข้างในเป็นสร้อย กี้เพชรสวยงามมาก เฮียให้หนูเหรอคะ ใช่ ฉันให้เธอ เฮียคะ ที่เฮียมอบให้หนู กับพ่อแม่หนู มันก็เยอะพอสมควรแล้วค่ะ เฮีย จะเปลืองซะเปล่าๆ เธออย่าคิดแบบนั้นสิหมวย เธอเป็นภรรยาฉันแล้วนะ ฉันเต็มใจที่จะให้เธอ รับไปเถอะ อย่าขัดใจฉันเลย หมวยหยิบสร้อยเส้นนั้นออกมา ขอบคุณมากค่ะเฮีย หมวยจะไม่ลืมบุญคุณของเฮียเลยค่ะ หมวยอย่าพูดแบบนี้สิ เราเป็นผัวเมียกันนะ ต่อไปเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน มา เดี๋ยวฉันใส่ให้ เฮียสมเกียรติหยิบสร้อยเส้นนั้นมา แล้วก็สวมใส่ให้กับหมวย หมวยยกมือไหว้ขอบคุณ หมวยน้ำตาไหลซึมออกมา ขอบคุณมากค่ะเฮีย ร้องไห้ทำไมล่ะหมวย หมวยดีใจค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไปอาบน้ำเถอะ จะได้พักผ่อนกัน เดี๋ยว ฉันเข้าไปอาบน้ำกับเธอได้ไหม เฮียสมเกียรติขอหมวยอาบน้ำด้วยคน ทีแรกหมวยก็ ไม่คิดอยากจะเขาอาบน้ำพร้อมเธอหรอก เพราะเธอก็เขินอายอยู่เหมือนกัน แต่ เขาทำดีกับเธอขนาดนั้น และต่อไปเธอกับเขา ก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เธอก็เลยตัดสินใจ แล้วบอกกับเฮียสมเกียรติว่า ได้ค่ะเฮีย ถ้างั้นดีเลย เดี๋ยวเราผัดกันถูหลังให้กันนะ ได้ค่ะหมวยรู้สึกสั่นๆ คิดไม่ออกเลยว่า ถ้าเธออาบน้ำพร้อมกับเขา เขาก็ต้องเห็นเรือนร่างของเธอ มันรู้สึกเสียววูบวาบไปหมดทั่วร่างกาย เหมือนจะทำอะไรไม่ถูกเลยหมวยเดินเข้าห้องน้ำก่อน สักพักหนึ่งเฮียสมเกียรติก็มาเคาะประตู หมวย ฉันเข้าไปได้ยัง ได้ค่ะ พอเฮียสมเกียรติเข้าไปแล้ว เฮียสมเกียรติก็เปิดฝักบัว แล้วก็บอกให้หมวยเอาสบู่มาถูหลังให้แก หมวย ถูหลังให้ฉันหน่อยนะ ได้ค่ะเฮีย หมวยยังไม่กล้า ปลดผ้าเช็ดตัวออก เพราะหมวยอายนั่นเองหมวยถูหลังให้กับเฮียสมเกียรติ เบาๆเฮียบอกกับหมวยว่า มือนิ่มดีจริงนี่ เดี๋ยวฉันถูให้เธอบ้างนะเฮียสมเกียรติบอกกับหมวย หมวยรู้สึกตัวสั่นไปหมด นี่เขาจะเห็นเรือนร่างของเธอแล้วอย่างนั้นเหรอ ทำไงดีล่ะหมวยรู้สึกอายมาก พอเฮียสมเกียรติหันหน้ากลับมา เฮียสมเกียรติก็ยิ้มแล้วก็บอกกับหมวยว่า หมวยนี่เธอจะอาบน้ำไหม อาบสิคะเฮีย อาบ ก็เอาผ้าขนหนูออกซะสิ เฮียจะถูหลังให้ คือว่า เธอไม่ต้องอายหรอกนะ ยังไง เราก็เป็นผัวเมียกันจะอายไปทำไม ต่อไป เราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ไม่เห็นจะน่าอายตรงไหนเลย มา ฉันปลดผ้าขนหนูให้ พอพูดจบ เฮียสมเกียรติก็ค่อยๆดึงผ้าเช็ดตัวของหมวยออกหมวยกอดอกเอาไว้ แล้วเธอก็หันหลังให้กับเฮียสมเกียรติทันที พอเฮียสมเกียรติมองเห็นรูปร่างหมวยเท่านั้น เขาก็ตาลุกวาว สำรวจทั่วเรือนร่าง ข้างหน้ายังเห็นไม่ถนัด แต่ตอนนี้เห็นข้างหลังก่อน ผิวเนียนมาก เขาค่อยๆบรรจงถูหลังให้กับหมวย หมวยรู้สึกเขินๆ หมวยเป็นยังไงบ้าง ฉันถูหลังให้เธอ เป็นไงผ่อนคลายดีไหม ดีค่ะเฮีย เธอยังอายฉันอยู่เหรอ ค่ะ หมวยอายค่ะ ไม่ต้องอายหรอกนะ เธอตัดสินใจแต่งงานกับฉันแล้ว เธอจะอายทำไมล่ะ อยู่ในนี้ก็ไม่มีใคร มีแค่เราสองคน ไหนหันหน้ามาดูซิ เฮียสมเกียรติบอกกับหมวย หมวยก็ไม่กล้าหันหน้ากลับมามองเขา หมวย ได้ยินที่ฉันบอกไหม ได้ยินค่ะเฮีย หมวยก็ยังไม่กล้าหันกลับมา เพราะเธออายนั่นเอง เฮียสมเกียรติค่อยๆ ดึงร่างของหมวยให้หันหน้ามาทางเขา พอหมวยหันหน้ากลับมา หมวยก็กอดอกเอาไว้ เอามือออกสิหมวย จะอายไปทำไมกัน มีแค่เราสองคนเท่านั้น หมวยค่อยๆขายมือออก เธอพยายามข่มใจ ทำใจให้คิดว่า เขาเป็นสามีเธอ พอเฮียสมเกียรติ เห็นเรือนร่างของหมวยข้างหน้า เขาก็ตะลึง ในความอบอันของหมวย ส่วนหมวยนั้น ก็จ้องไปที่เนินอก ของเฮียสมเกียรติ เฮียสมเกียรติ ร่างกายว่างเปล่า ทั้งสองต่างก็จ้องสบตากัน เฮียสมเกียรติวางมือออกจากสบู่ แล้วมาโอบกอดภรรยาอันเป็นสุดที่รักของเขา หมวย เธอนี่สวยจริงๆเลยนะ สวยจนเฮียอดใจไม่ไหวแล้ว เฮียคะ หมวยอายค่ะ ไม่ต้องอายหรอก ถ้าอายก็หลับตาเอาไว้ หมวยทำตามที่เฮียสมเกียรติบอก เธอหลับตา เฮียสมเกียรติ ก็เลยลูบไล้ที่แผ่นหลังของหมวย หมวยเริ่มผ่อนคลาย เริ่มเคลิ้มไปกับเฮียสมเกียรติ และแล้วในที่สุด ทั้งสอง ก็ทำภารกิจสงครามกันในห้องน้ำจนเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย หมวยมีความรู้สึกว่า เธอโล่งอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว หลังจากนั้น พวกเขาทั้งสองก็พากันอาบน้ำจนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็พากันออกมาข้างนอก หลังจากที่ออกมาข้างนอกแล้วนั้น เฮียสมเกียรติ ก็ยังไม่วาย ที่อยากสัมผัส กับเมียเด็กของแก เพราะหมวยนั้น สวย อวบอันดีมาก แล้วทั้งสอง ก็มาต่อกันภายนอก จนพายุลูกนั้น สงบลงเป็นที่เรียบร้อย หมวยรู้สึกผ่อนคลายมาก เธอนอนอยู่ในอ้อมกอดของเฮียสมเกียรติจนถึงเช้า เธอคิดในใจว่า ผู้ชายคนนี้คือสามีของเธอ เขาต้องดูแลเธอให้ดีที่สุด เธอจะไม่คิดเป็นอย่างอื่นอีกแล้ว ถึงปากชาวบ้านจะว่ายังไง เธอก็ไม่สนใจหรอก เธอสัญญากับตัวเองว่า จะทำหน้าที่ภรรยา ดูแลเขาให้ดีที่สุด ตลอดไป สวัสดีค่ะ